ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ รถคันใหม่ของผมนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ อันนี้เป็นวันดีของผมนะ ก็ในรอบ สิบห้า ปีนะ หลังจากที่ไม่ได้ซื้อรถมานานมากนะ อันนี้คันแรกของผมนะ ยังอยู่นะ คู่ชีวิตครับ ซี แซด ไอ นะครับ อ่า เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปลงรายละเอียดให้ชมบ้างนะครับ รุ่นนี้ไว้เป็นตำนานนะ เป็นรุ่น พี จี เอ็ม เอฟ เอ็ม พี จี เอ็ม เอฟ เอ็ม นะ ถ้าไม่ผิด ตัวฉีดตัวแรกของ Yamaha นะ ตัว ตัวทดลองนะที่ใช้นะ อันนี้ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เออนะครับ อ่ะ นี่ครับผม อันนี้วันดีนะครับ ก็จะมา รีวิวให้ได้ชมกันนะ อันนี้เป็น Yamaha นะครับ จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ ผมตั้งชื่อเขาน้องมารวยนะ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เราไปดู อ่า เขาเรียก ฟังก์ชันพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะ อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ ผม ผมเพิ่งศึกษาได้ไม่นานนะ ก็แต่ชอบตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกันดีกว่าครับ ครับผมสำหรับ Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ จริงๆ รุ่นนี้ อ่า ผลิตออกมา น่าจะ ห้าหก ปีนะ โดยประมาณนะ อันนี้ผมจำปีผลิตไม่ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ อ่า ก็ออกทุกปีนะ หมายถึงว่าเขาออกลายใหม่ทุกปีนะ มีสีสันมาให้ ทุกปีนะ สำหรับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาออกมาเป็นสี แดงดำนะ คือตัวนี้นะ เป็นตัวใหม่ สีใหม่ที่เขาลง ลงมา แดงดำ แล้วก็จะมีลวดลาย ของปีนี้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสีดำ ดำออกเทาๆนะ แลบ แลบสีเหลืองนะครับ อ่า ออกมาสองสีนะ สำหรับตัวนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมถ้าจะไม่ผิดนะครับ กรกฎาคมปีหกสี่เนี่ยนะครับ อ่าครับผม ความสามารถของรถรุ่นนี้นะ ที่ว่าฟังก์ชันพิเศษของเขาคืออันดับแรกคือต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่อง Blue Core Technology นะ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะ ตัวนี้นะครับ Blue Core คืออะไร น่าจะเป็นหัวฉีดนะฮะ หัวฉีดอัจฉริยะนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า โดยรวมนะครับ อ่า หัวฉีด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะ Blue Core นะ นะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะ เป็น Full แอล อี ดี นะ สามดวงนะครับ อ่า มีข้อมูลหนึ่งนะที่ผมได้มาคือว่า อันนั้นสามดวงนะฮะ มีข้อมูลหนึ่งที่ผมได้มาซึ่งผมตัดสินใจเลยคือ เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยมีต้นแบบมาจากหุ่นยนต์นะ หรือบางคนบอกว่ากันดั้มนะ ซึ่งตัวเอง ตัวผมเองก็ชอบอยู่แล้วนะครับ พอบอกว่ามี ฟังเขาเรียกมี แนวโน้มนะ การผลิตมาจากตัวนี้ก็ ก็เลยชอบนะ ตัดสินใจชอบนะครับ นี่ครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ อ่า นี่ครับผม แล้วก็มี ระบบเบรกนะครับ ที่เรียกระบบล็อกหลัง อันนี้ สำหรับเวลาทางลาดชันนะ สามารถล็อกเบรกหลังได้นะครับ กำแล้วกดตัวนี้นะครับ มันก็จะเบรกได้นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า นะครับ ไฟท้าย โฉบเฉี่ยวมากนะ แหลมนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ขนาดล้อนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่ดีอย่างนึงสำหรับผมที่เคยซื้อมานะ ปกติรถรถเครื่องเนี่ย ถ้าเราซื้อมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลวดแบบ เป็นซี่ลวดนะแบบนี้นะครับ ซี่ลวดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะเอาล้อแม็กก็ต้องเพิ่มราคาถูกไหมเพิ่มเงินเข้าไป เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะ แต่สำหรับรุ่นนี้นี่คือ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ คือ คุณจะได้ล้อแม็กทันทีนะ ทุกรุ่นเป็นล้อแม็กหมดนะครับสำหรับ จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นข้อดีมากนะ นะครับ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ช่วงหน้าปัดนะครับ แจ่มไหม อ่า หน้าปัดเป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับ ดีไซน์สปอร์ต มีไฟสัญญาณ Eco Lamp ด้วยนะครับ คือ Eco Lamp ก็คือ ระบบ ประหยัดพลังงานนะ เขาจะแจ้งเตือนเวลาเรา เราขี่ในระยะความเร็วที่ไม่เร็วมากนะ มันก็จะแจ้งเตือนว่าประหยัดพลังงานขึ้นสีเขียวนะ แต่ถ้าเกิดปิดเกินความเร็วไฟตัวนี้จะตัดนะครับ ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นระบบที่ดีนะครับ ที่บ่งบอก สัญญาเขาเรียกว่าสัญลักษณ์แห่งการประหยัดนะครับอ่าอันนี้ครับ ครับผมก็ ประมาณนี้นะ ในสวิตช์สวิตช์มือนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็น ระบบกุญแจแบบ shutter key นะ ถ้าไม่ผิดนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ สักครู่นะครับ ครับ ระบบอันนี้คือกุญแจเขานะครับ นี่กุญแจของเขา มีปุ่มกดตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมล็อกก่อนนะ อ่า ปิดรูก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเรากดสัญญาณตัวนี้ปุ่มเนี้ย ถ้าเรากดค้างมันจะ ถ้ากดทีเดียวมันจะขึ้นสัญญาณแจ้งรถเตือนนะครับ ว่าบางทีเราจอดรถไว้ในห้าง รถจอดเยอะเราหารถเราอาจจะหารถไม่เจอ แต่ถ้าเราใช้กุญแจนี้มันจะร้องร้องเตือนนะอยู่ตรงไหนนะเอาดูนะครับ กดหนึ่งที เห็นไหมฮะ ดังแล้วติดๆนะครับ อ่า ถ้าเรากดค้างไว้นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ อ่า ก็ตัวนี้ก็จะดีดออกมานะ เป็นตัวล็อกกุญแจนะครับ มันก็จะดีดอัตโนมัติถ้าเรากดค้างไว้นะครับ อ่า มันมีไฟด้วยนะ เนี่ย อันนี้มันเป็นผมถ่ายตอนกลางวันเลยอาจจะไม่เห็นไฟนะ แต่ถ้าถ่ายตอนกลางคืน จะเห็นเลยว่าพอกดปุ๊บมันจะมีไฟแล้วเห็นว่าเออรูกุญแจตรงนี้เราจะได้เสียบง่ายๆขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งที่ผมผมมองเห็นนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน อ่า อาจจะคนสงสัยเรื่องล้อนะครับ ล้อหน้านะครับ ขอบล้อนี่ขอบสิบสี่นะครับ เป็น ไซส์ยางขนาดนี้เลยครับ แปดสิบทับแปดสิบนะ อันนี้ล้อหน้านะครับ ขอบสิบสี่นะ ความหนาของยางคือแปดสิบทับแปดสิบนะครับ อ่า ส่วนยางหลัง ก็ขอบสิบสี่เหมือนกัน แต่ขนาดยางจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น หนึ่งร้อยทับเจ็ดสิบนะ อันนี้นะครับ ผมไม่เห็นนะ อยู่อยู่ข้างหลังหรือเปล่านี่นี่นี่อ่ะ หนึ่งร้อยทับเจ็ดสิบนะครับ ขอบสิบสี่นะครับ มิลลิ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูโดยรวมอ่ะมีอีกอันนึง คือ อะไรอะ เปิดเบาะนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้เปิดเบาะยังไง นี่เลย เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ นี่ open นะ ตัวนี้เห็นไหมฮะ เราบิดเบาๆนะครับ อ่ะ เบาะออกแล้วนะครับ เนี่ย ไข นี่ครับ ตัวเบาะกว้างมากนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้นะครับ กว้างจริงนะ เหมาะกับการใส่ของนะครับ อืมนะครับ อันนี้วันเดือนปีผลิตของเขานะ สิบสี่ เดือนหกหกสี่นะ ก็ไม่นานนะประมาณกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อ่า ถังน้ำมันนะครับ อ่า โอเคนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยว อ่า หลังจากการใช้งานถ้าเกิดว่า มีอะไรผิด มีอะไรเกิดขึ้นนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงกัน มีปัญหาอะไรยังไง หรือว่าจะ มีการปรับแต่งอะไรยังไง ผมจะ อัปเดตให้ชมอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลนะ จริงๆผมมีข้อมูลหลายอย่างที่ผมอยากจะแจ้งนะ ใครที่ชอบเลี่ยมพระ หรือว่าชอบดูการ์ตูน ผมก็มีข้อมูลตัวนี้ด้วยนะ ผมเป็นคนชอบในประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถ รับชมได้นะ กด ติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่า นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะลงเสริมให้อีกทีนะครับ โอเค ครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ